นี่นะครับ เจอฝูงพอดี เดี๋ยวจะลองหยอดดู โดนเลยแหละ นี่ไง ไม้เดียวเท่านั้นครับ <laughs> ไม้เดียวเท่านั้น หยอดปุ๊บโดนเลย เอาปลาหลุดไปแล้ว เซ็งเลย เนี่ยเห็นฝูงอยู่ด้านหน้า โอ้ยแม่ง คือมันหันหลังอยู่ไงเลยมันหาหน้าไม่เจอ นี่ไง เอาอยู่ <laughs> โอ้ย แล้วติดหญ้าอีกแล้ว เนี่ยแม่งชอบติดหญ้า โว้ว ได้สักที นี่ คาบูกิลัว ใช่ไหมเนี่ย <laughs> จำชื่อผิดเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นี่ไง ได้ตัวแล้ว นี่หยอดเลยนะครับ แค่หยอดลงไปเท่านั้น นี่ นี่สวยงาม สวย ถ่ายรูปสักหน่อย ไป ปล่อย เหนื่อยเลย แค่ปลาตัวเดียวเนี่ย <laughs> ตรงนู้นขึ้นดีจริงๆ โอ้ย นั่นน่ะ เฮ้ย ไม่รู้เห็นไหมแต่อยู่ตรงเนี้ย ไม่ทันละ